นี่ไงอยู่หลังคุณปัญญาใช่ป่ะดาว
ใช่อ่ะ
เอ้า นู่น เห็นหัวโดอยู่ เก่งมาก ดาวอยู่ข้างเลยเอาลงแล้ว
เอา
เอา คือน้องมันอยู่ข้างที่ครูบังอยู่อ่ะ คือถ้ากล้องใช่ครูบังพอดี
ครูบังพอดี
เนี่ยเห็นแต่หัวตั้งๆนั่นน่ะ แบบสุดๆอ่ะ เห็นแวบๆจริงๆว่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
แล้วกล้องพอซูมเข้าซูมออกตลอดเลยอะงงมาก
คือนั่งเก่งมากอะ Vonthongchai อ่ะครูบังพอดีพอดีเลยอ่ะ น่าเห็นแต่ผม เจอนั่นแหละ อ้าวตัดมา
ส่งให้พี่คนที่ยกมือด้านหลังตรงนู้นให้ผมหน่อยครับ ผมให้แถวนี้ก่อนต่อแถวนี้แล้ว ตรงนู้นเลยครับเอาให้คนอื่นบ้าง
มีเต่าด้วยใช่ป่ะ
ให้คนอื่นบ้าง
เซตเนี่ย
ให้คนอื่นบ้างน้องให้คนอื่นมาได้กันบ้าง
เอ้าเป็นไกลอีกแล้ว มันหมายความว่ายังไง
เข้ามุมพี่ตุ๊กกี้
ครู
อะไรแวบๆอะไรแวบๆหายไป
นั่นว่าโมอีกแล้วน้องฉัน
ใครเขาต้องมาของผมก็ต้องมา
ขึ้นมาแล้ว
ขโมยขโมย ขโมย
โอ๊ยโฟกัสไม่ได้
โอ้ย
เอาช่วยส่งหน่อย
โอ๊ย
ช่วยส่งหน่อย
อะไรจะเจอแล้ว นั่นอะไรอยู่บนหัวแล้ว
คนละขวดนะครับคนละขวดขอความกรุณาช่วยส่งไปข้างหลังหน่อยโดยเฉพาะด้านนู้น
โอ้ยสุดๆไปเลย
โอ้โหคนเยอะเลยด้านนู้น นะครับผมคนละขวดนะฮะอ่า
นั่นนั่นนั่นพี่
ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีอีกเยอะจริงๆครับเรามีอีกเยอะจริงๆครับ มีเยอะนะเดี๋ยวมีเยอะครับ
โอ้ยอีกไหนแล้วเนี่ย
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ผมว่าถ้าไม่พอเดี๋ยวผมเอาไปครับ
อ๋อใช่ใช่เขามีเขามีไอ้นั่น ผู้หญิงเขาพับซ้ายผู้ชายเขาพับขวา ยืนพอดีเลย นี่ไง นี่ไงอยู่นี่ อยู่นี่
เอาละครับ ตรงนี้ ถอยหลังอีกนะครับต้องถอยหลังอีกนะครับขอความกรุณาด้วยครับโทษนะครับขอโทษนะครับถอยหลังนะครับ
หมดแล้วแหละ หมดแล้วแหละเนาะ